กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องเดิมนะครับ The Fusion Channel กันอีกแล้วนะครับ ก็หายไปนานเลยอ่ะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาแจก Add-on ที่ผมทำเองนะครับอ่าก็เป็น Add-on จากช่อง YouTube เราเลยโอเคนะครับ ก็แจกฟรีเลยเนาะก็หวังว่าน่าจะชอบกันนะครับ Add-on เนี้ยก็เหมาะกับอ่าผู้ชมที่เอาไว้ชอบชอบทำ achievement เนาะก็ Add-on นี้เหมาะครับอ่าก็ Add-on ในคลิปนี้ผมก็จะมาแจก Add-on ฟรีกัน และเป็น Add-on ที่ผมสร้างเองเนาะก็ไปก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันเลยโอเคนะครับอ่ะก็ขอขออนุญาตออกเซิร์ฟก่อนนะครับจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเข้าโลกที่ท่านผู้ชมต้องการเพิ่ม Add-on ตัวนั้นเข้ามานะครับอ่ะนี่เนาะก็ผมจะใช้เป็นโลกนี้ก็แล้วกันนะครับนี่นะอ่ะก็ถ้าถ้าทำ achievement ไม่ได้เนี่ยเขาจะขึ้นแบบนี้เนาะเป็นข้อความสีดำบนนี้อ่าเห็นปะอ่าแต่เนี้ยคือไม่ไม่ขึ้นเนาะอ่ะอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะครับอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูเนาะก็ Add-on ตัวนี้จะอยู่ใน behavior pack นะครับอ่ากดอันนี้นะครับแล้วรอสักครู่หนึ่งโอเคนะครับ <laughs> Creative Mode อันนี้นะครับนี่เนาะเห็นปะเห็น Creative ปะ Create by the Fusion Channel Add-on นี้จะเปลี่ยน Game Mode จาก Game Mode S เป็น C เมื่อใส่ Add-on และ Add-on นี้สามารถทำ Achievement ในเกมได้นะครับอ่ะก็กดเปิดใช้งานไปได้ครับอ่าแล้วกดเพิ่มแพ็คต่อไปนะครับถ้าขึ้นงี้เนาะก็กดเข้าไปทีเนี้ยก็จะเปิดใช้งานแล้วเนาะนี่นะครับอ่าเห็นปะเขาใส่มาให้แล้วนะครับนี่เนาะก็แค่นี้ครับแล้วก็กดเข้าไปในเกมได้เลยนะครับกดเล่นไปได้เลยเนาะแล้วก็จะมีตั้งค่าอะไรด้วยก็อ่ะพอผมกดเล่นนะครับอ่าก็ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมผมก็บินได้แล้วเสกของได้เลยนะครับนี่อ่าก็เสกของได้เลยอ่าตามใจชอบเลยนะครับก็เป็น add-on ที่โกงมากเลยนะครับ <laughs> ผมบอกก่อนเนาะเป็น add-on ที่โกงละอ่าก็ผมสร้างมาให้ฟรีๆเลยนะครับนี่เนาะอ่าส่วนวิธีเอาออกนะครับก็ให้ท่านผู้ชมออกเซิร์ฟมานะครับนี่เนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้สามารถบินได้ทำอะไรได้หมดเลยแล้วก็ใช้ทำ achievement ได้ด้วยนี่นะครับอ่ะการตั้งค่านี้นะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่า add-on ที่ผมสร้างมาเนี่ยสามารถใช้ทำ achievement ได้นะครับก็นี่เนาะเห็นนะเขาจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นโหมดสร้างสรรค์เห็นไหมนี่เห็นไหมปิดความสำเร็จไหมอ่าก็กดกลับไปนี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้ข้างล่าง เปิดแชทไหม อ่า นี่นะครับ ผมไม่ได้เปิดเนาะ ก็เท่ากับ Add-on ที่ผมสร้างมาสามารถใช้ทำ achievement ได้ โอเคนะครับ อ่า ก็ไป ส่วนวิธีเอาออกนะครับ ส่วนวิธีเอา Add-on ออกนะครับ ให้กลับมาเป็นโหมด Survival เนาะ ก็ทำได้สองแบบนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมออกเซิร์ฟมาเนาะ อ่ะ บันทึกและออกนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ทุกท่านผู้ชมนะครับ เลื่อนลงมาเนาะ ให้ไปที่ Behavior Pack นะครับ นี่เนาะก็จะเป็น Add-on ของผม ก็ทำได้สองแบบนะครับ ก็คือกดลบ Add-on ไปหรือจะไปที่การตั้งค่าของ Add-on ของผมได้นะครับ นี่เนาะ อ่ะ ก็กดตั้งค่าก็ได้ แล้วเปลี่ยน นี่เนาะเขาจะผมผมมีไอ้นี่ให้นะ ก็เลื่อนมาทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็นโหมด Survival นะครับ แล้วกดไปเล่นได้เลยนะครับ อ่า ก็พอเปลี่ยนตรงเนี้ยเป็นโหมด Survival ก็แล้วพอไปเล่นอ่ะ ก็จะกลายเป็นโหมด Survival นะครับ อ่า ก็ทำได้สองแบบนะ นี่เนาะ ก็มีแค่สองโหมดเนี่ย Survival กับ Creative นะครับ อ่า ก็ผมใช้ใช้เป็น Survival ได้หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือกดปิดปิดใช้งานนะครับ ปิดใช้งาน Add-on ของผม อ่า กลับมาเป็นโหมด Survival ก็คือให้ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วให้เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ นี่เนาะ เป็นโหมด Survival ละเขาผมเขียนมาให้แล้วนะครับ นี่เนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็น Add-on ของผมเอง แล้วกดไปเล่นได้ครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะกลับมาเป็นโหมด Survival แล้วนะครับ นี่เนาะ อ่า เห็นไหมก็จะกลับมาเป็นโหมด Survival แล้ว ตกจากที่สูงได้ อ่า นี่เนาะ ก็สำหรับ Add-on ผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ อ่า โอเคครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จนจบกันเนาะ ก็อันนี้เป็น Add-on ที่ผมแจกฟรีเลยนะครับ อ่า ไม่เสียตังค์เลยนะ ผมแจกฟรีเลย แล้วก็ผมก็เป็นคนสร้างเองด้วยนะครับ นี่เนาะ อ่า อ่า ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ หวังว่าจะสนุกกับ Add-on ของผมกันนะครับ ก็มีประโยชน์อย่างยิ่งเลยเนาะสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการเล่นกับเพื่อน หรือสร้างบ้านคนเดียวอวดเพื่อน <laughs> อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ผมสร้างมาให้แล้วนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ Add-on อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็อาจจะทำให้ได้นะครับ อ่า ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย บาย